ลูกเก่งขึ้นทุกวัน vs เก่งกว่าเพื่อน ปัญหาใหญ่ที่พ่อแม่ต้องรู้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่ทุกคน วันนี้เรามีเรื่องสุดช็อกมาเล่า เมื่อวานนี้เองค่ะ ที่บ้านของน้องตะวัน เด็กชายวัยสิบขวบ นักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนดังในร้อยเอ็ด เหตุการณ์ที่ทำเอาพ่อแม่ถึงกับผงะ คือเรื่องมันเป็นงี้ น้องตะวันนะคะ เพิ่งได้ผลสอบปลายภาคมา แต่แทนที่จะดีใจ เจ้าตัวกลับร้องไห้โฮลั่นบ้านจนอาเจียน รู้ไหมคะว่าทำไม ก็เพราะสอบได้ที่สองของห้องเนี่ยแหละค่ะ คุณแม่ของน้องตะวันนะคะ เล่าว่า ลูกเราเคยเป็นเด็กร่าเริง แต่ช่วงหลังๆมานี่เครียดจัดจะเอาแต่ที่หนึ่งให้ได้ ทั้งที่คะแนนก็ดีขึ้นทุกวันแล้วนะคะ น้องตะวันได้คะแนนตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออ แต่ยังบอกว่าหนูยังไม่เก่งที่สุดในห้องเลย โอ้โห ฟังแล้วปวดใจแทนพ่อแม่จริงๆค่ะ คุณล่ะคะ เคยเจอปัญหาแบบนี้กับลูกบ้างไหม หรือกำลังกลัวว่าลูกจะเป็นแบบนี้ เรื่องนี้นะคะทำให้พ่อแม่ของน้องตะวันต้องนั่งคิดหนัก เขาเริ่มปรึกษาจิตแพทย์เด็ก และพยายามปรับวิธีคิดใหม่ เราเลิกพูดถึงการแข่งขันกับคนอื่น แต่ชมที่ลูกพัฒนาขึ้น คุณพ่อบอก พอทำแบบนี้ลูกก็เริ่มยิ้มได้ สนุกกับการเรียนมากขึ้น นี่แหละค่ะ วิธีที่ทำให้น้องตะวันกลับมาเป็นเด็กร่าเริงอีกครั้ง เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้คะ ลูกเก่งขึ้นทุกวันกับเก่งกว่าเพื่อน อะไรสำคัญกว่ากัน ถ้าลูกคุณอายุ สี่ถึงสิบสอง ขวบ นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะสร้างทัศนคติดีๆต่อการเรียนรู้ให้เขา แล้วคุณล่ะคะ จะเลือกให้ลูกมีความสุขกับการพัฒนาตนเอง หรือจะกดดันให้เขาต้องเป็นที่หนึ่งตลอดเวลา อย่าลืมแชร์ความเห็นกันด้วยนะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆพ่อแม่คนอื่นๆด้วยนะคะ เผื่อจะช่วยใครได้บ้าง